ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้มีการประกาศระหว่างการปราศัยที่อเมริกานะคะบอกว่าจะมีการโทรประสานประเทศไทยและก็กัมพูชาเพื่อเจรจาให้มีการหยุดยิงคือการประกาศออกมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในครั้งนี้เนี่ย คือส่วนหนึ่งก็มองว่าก็อาจจะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาก็เป็นตัวกลางในการ ลงนามข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชา นะคะ ก็เป็นอะไรอะ Joint Declaration นะคะที่ตอนนี้มันก็ถูกฉีกออกเรียบร้อยแล้วเพราะว่ากัมพูชาก็ได้มีการโจมตีมีการยิงเราก่อนนะคะก็ทรัมป์ก็อาจจะมองว่าเอ้ยข้อตกลงตรงนั้นมันยังไม่จบสิ้นมันยังไม่ 100% โดยที่มีอเมริกาเป็นตัวกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ตัวเองก็จะได้เข้ามามีบทบาทในตรงนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นด้านหนึ่งที่มีคนมองอีกด้านหนึ่งก็มีนักวิเคราะห์เองก็มองว่านี่อาจจะเป็น ช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่มีการวางเอาไว้เพราะว่าถ้าว่ากันตรงๆแล้ว ฮุนมาเน็ตเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อเมริกาเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ในขณะนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งเหมือนกันก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าว่ากันตรงๆถ้าดูตามข้อมูลแล้วยังไปดูข้อมูลของคนที่เขาติดตามเรื่องของอาวุธอะไรต่างๆก็มองว่าตอนนี้กัมพูชาก็แทบจะไม่ไหวแล้วสต็อกของ ระเบิดโดยเฉพาะ BMN 21 ที่กัมพูชายิงเข้ามาฝั่งเราตุ้ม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 เนี่ยนะคะก็มีสต็อกอยู่เพียงแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มีสต็อกใหม่เข้ามาเติมแล้วมันก็ค่อยๆร่อยหรอลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นท่าทีของกัมพูชาในขณะนี้ว่านอกจากอเมริกาจะเข้ามาเพื่อหวังจะกดดันแล้วเนี่ยนะคะก็มีการ เดินหน้าในการที่จะกดดันไปยังประเทศต่างๆอย่างล่าสุดเนี่ยล่าสุดมาแล้วนะ โฆษกของทางกัมพูชามาลีโสเจียตาออกมาบอกว่ากดดันไปยังต่างชาติไปยังต่างประเทศบอกว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับกองทัพไทย พอไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยประเทศไทยจะไป โจมตีกดขี่ไป โจมตียังประเทศอื่นที่มีความอ่อนแอมากกว่าเดี๋ยว เอาคำนี้แบบมาแบบเป๊ะๆแล้วก็แล้วกันนะสำหรับ โฆษกมาลีโสเจียตาทำให้เรารู้สึกว่า ฟังแล้วก็นะอยากจะแบบ จับไหล่เขย่า <laughs> โฆษกกลาโหมกัมพูชานะคะพลโทมาลีโสเชียตาแถลงข่าวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าหากประชาคมระหว่างประเทศยังไม่ดำเนินมาตรการใดๆต่อไทยในเวลานี้วันข้างหน้าไทยอาจเดินหน้ารุกรานประเทศเล็กๆต่อไปและบ่อนทำลายสันติภาพในภูมิภาคโอ้โห ประเทศไทยเราดูเป็นแบบ ไอ้พวกอันธพาลไอ้พวกเลวไอ้พวก ไม่มีชิ้นดีเลยอะ เนาะ แล้วก็บอกว่าหากไม่มีมาตรการใดๆให้กองทัพไทยต้องรับผิดชอบต่อการกระทำที่ผิดกฎหมายของตน วันนี้กองทัพไทยเปิดฉากรุกรานกัมพูชาวันพรุ่งนี้กองทัพไทยอาจทำแบบเดียวกันกับประเทศอื่นที่อ่อนแอและเล็กกว่าไทยซึ่งจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสันติภาพและความมั่นคงของทั้งภูมิภาคค่ะ นี่คือแถลงการของโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา เรียกเพื่อนและเรียกร้องไปยังประชาคมนานาชาติว่าจัดการประเทศไทยไอ้นี่มันอันธพาลไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยไอ้ประเทศอันธพาลอย่างประเทศไทยเนี่ยจะไปเล่นงานประเทศเล็กๆอื่นๆเหมือนที่กัมพูชากำลังโดนอยู่ในขณะนี้เราทั้งอ่อนแอเราทั้งเป็นประเทศเล็กๆเราไม่มีแรงในการที่จะต่อสู้อะไรกับประเทศที่ใหญ่กว่าเราอย่างประเทศไทยอย่าให้ใครมาเป็นเหยื่อเหมือนกัมพูชาเลยประมาณนี้นะคะ <laughs> ทีนี้กลับมาที่โดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศ ซึ่งในตามข่าวก็บอกว่าวันนี้ค่ะ วันพฤหัสบดีซึ่งก็เป็นเวลาของอเมริกาก็น่าจะเป็นคืนนี้นะคะที่เขาจะโทรศัพท์เข้ามายัง นายกรัฐมนตรีของไทยแล้วก็กัมพูชาด้วยนะคะทีนี้ท่าทีของ คุณอนุทินชาญวีรกูลว่าอย่างไร ว่าเราจะต้องยอมตามที่อเมริกาเขาว่าไปหรือเปล่าเขาจะเอาเรื่องมาตรการภาษีมากดดันเราไหมท่าทีของเราจะเป็นอย่างไร นักข่าวถามคุณอนุทินนะคะคุณอนุทินก็บอกว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับการประสานเพราะปกติแล้วเวลามีการหารือกันทางโทรศัพท์ อันเนี้ยจะต้องมีการนัดหมายหารือกันก่อน นะคะแล้วก็มีช่องทางของมันอยู่คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะยกหูหาเมื่อไหร่กันก็ได้เหมือนเราโทรหาเพื่อนเราอยากจะเมาส์กันตอนนี้ก็โทรเลยแต่ว่าในเรื่องของระหว่างประเทศระดับผู้นำแบบนี้มันอาจจะไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้มันก็มีวิธีการของมันอยู่นักข่าวถามว่าหากโดนัลด์ทรัมป์ติดต่อมาเพื่อเจรจาหยุดยิงจะยอมพูดคุยด้วยหรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าระดับประธานาธิบดีสหรัฐโทรมาเนี่ยเอาล่ะยังไงเราก็ต้องรับสายแล้วก็ต้องคุยกับเขา แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออธิบายค่ะเราจะต้องอธิบายให้เขาเข้าใจเพราะเขาคงไม่ทราบสถานการณ์ดีไปกว่าตน จึงต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าเป็นอะไร นักข่าวถามต่อว่าแล้วหากเขาโทรมาเพื่อเจรจาหยุดยิงจุดยืนของเราตอนนี้จะมาบอกให้เราจบไม่ได้ใช่หรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าคนละเรื่องกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างคู่กรณีสองประเทศและความปรารถนาดีของผู้นำประเทศอื่นที่ต้องการให้เกิดสันติภาพแต่เราต้องอธิบายว่ามีปัญหาอย่างไรทำไมถึงเป็นเช่นนี้และการนัดหมายกันในระดับผู้นำไม่ใช่อยากจะกดโทรก็โทรได้เลยต้องมีการนัดหมายมีประเด็นที่จะคุยกันยังมีเวลาในการเตรียมประเด็นต่างๆหากการพูดคุยจะเกิดขึ้นจะต้องเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศผู้บัญชาการทหารสูงสุดรัฐมนตรีกลาโหมต้องทำทุกอย่างตรงไปตรงมา นักข่าวถามว่าแล้วนอกจากสหรัฐตอนนี้มีประเทศอื่นติดต่อมาหรือไม่คุณอนุทินก็บอกว่ายังไม่มีนะคะการติดต่อ ก็ต้องผ่านช่องทางทางการทูตหากมีการติดต่อมาเรียบร้อยแล้วกระทรวงการต่างประเทศจะแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นท่าทีที่ เหมือนกับ จะต้องรอ นะคะว่า เขาถ้าเขาโทรมาท่าทีของคุณอนุทินก็คือถ้าเขาโทรมาเราก็ต้องอธิบายเขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะโดยอันเนี้ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะบอกให้เรามาหยุดก็ไม่ได้เพราะคุณอนุทินก็บอกชัดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างเรากับกัมพูชา